คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งเราหลุดไปต่างโลก แต่พระเจ้าไม่ได้ให้ดาบศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้ให้พลังเวทตูมตาม แต่ดันยัดเยียดแอปสั่งของออนไลน์มาให้แทน คุณจะเอาตัวรอดยังไงครับ ยินดีต้อนรับสู่ Aniverse Channel วันนี้เราจะพาไปชำแหละตัวตนของมุโคดะ ซึโยชิ จากสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก หลายคนเห็นเขาเป็นแค่พ่อครัวขี้กลัว ที่วันๆเอาแต่ทำกับข้าวให้หมาป่ากินใช่ไหมครับ คุณคิดผิดถนัดเลยครับ เพราะข้อมูลระดับ Deep Lore จากนิยายยืนยันแล้วว่า พี่แกคือมหาเศรษฐีที่ปั่นป่วนระบบเศรษฐกิจต่างโลก เป็นดีลเลอร์รายใหญ่ที่เหล่าทวยเทพต้องก้มหัวให้ แถมยังมีสกิลลับที่ทำให้เขาแทบจะเป็นอมตะ วันนี้ผมไปขุดข้อมูลที่คนทั่วไปไม่รู้มาฝาก รับรองว่าฟังจบแล้ว คุณจะมองมุโคดะเป็นท่านประธานทันที ไปลุยกันเลย เริ่มกันที่ความลับแรกที่อนิเมะผ่านไปไวมาก นั่นคืออาชีพของมุโคดะครับ ในขณะที่เด็กอีก 3 คนได้อาชีพผู้กล้าหรือฮีโร่ พี่มุโคดะของเราได้อาชีพว่า ผู้เคราะห์ร้ายจากต่างโลกครับ Victim from another world ครับ ใช่ครับ อ่านไม่ผิด ระบบมันแกงที่แกตั้งแต่เริ่มเลย แต่จุดที่ทำให้มุโคดะเหนือกว่าพระเอกดาษดื่น คือสมองของมนุษย์เงินเดือนครับ เขาไม่ได้ฝันหวานอยากกู้โลก แต่มองปราดเดียวก็รู้ว่าราชาที่อัญเชิญมาเนี่ย ดูไม่น่าไว้ใจหรือ sketchy สุดๆเลย เขาเลยใช้สกิลการเจรจาต่อรอง ขอแยกตัวออกมาเป็นอิสระ นี่ไม่ใช่ความขี้ขลาดนะครับ แต่มันคือ risk assessment หรือการประเมินความเสี่ยงระดับมืออาชีพ มุโคดะรู้ตัวว่าตัวเองสู้ไม่ได้ เขาเลยใช้กลยุทธ์ CEO ครับ คือการจ้างบอดี้การ์ดที่เก่งที่สุดในโลกอย่างเฟลมาทำงานแทน โดยจ่ายค่าจ้างเป็นของกิน นี่คือการบริหารจัดการที่ฉลาดเป็นกรดครับ ทีนี้มาดูอาวุธหลักอย่าง Net Super กันบ้าง ความจริงแล้วเมื่อ Level Up สกิลนี้จะวิวัฒนาการได้ครับ มันจะปลดล็อกสิ่งที่เรียกว่า Tenant หรือร้านค้าเช่าจากญี่ปุ่น วิวัฒนาการขั้นแรกคือการปลดล็อกร้านขนมหวานฟูจิยะครับ การเสกชอร์ตเค้กสดๆออกมาได้ในโลกยุคกลางที่ไม่มีตู้เย็น มันคือเวทมนต์ชัดๆ และร้านนี้แหละที่ทำให้เทพธิดาองค์แรกต้องเสียคน ยังไม่หมด ขั้นต่อมาเขาปลดล็อกร้านขายยาและร้านเหล้า ลองคิดภาพตามนะครับ มุโคดะผูกขาดแชมพู สบู่ และเหล้าพรีเมียมแต่เพียงผู้เดียวในต่างโลก แล้วรู้ไหมครับว่าพี่แกรวยขนาดไหน ข้อมูลบอกว่าอัตราแลกเปลี่ยนคือ 1 เหรียญทองเท่ากับ 10,000 เยน มุโคดะซื้อเกลือขวดละไม่กี่ร้อยเยน แต่เอาไปขายได้กำไรเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์ ทรัพย์สินแกตอนนี้ซื้ออาณาจักรได้สบายเลยครับ มาถึงข้อมูลระดับ Deep Lore ที่หลายคนไม่รู้ มุโคดะไม่ได้มีดีแค่ทำอาหารครับ แต่เขาได้รับพรลับระดับโกงที่ชื่อว่า Perfect Defense ที่มาคือเหล่าเทพเจ้ากลัวว่าถ้ามุโคดะตายไป พวกตัวเองจะอดกินของอร่อยซะงั้น เลยยัดเยียดสกิลนี้ให้ มันทำให้การโจมตีทางกายภาพและเวทมนต์ทุกอย่างเป็นศูนย์ครับ ย้ำนะครับว่าศูนย์ ยืนให้มังกรพ่นไฟใส่ก็ไม่ระคายผิว แต่ข้อจำกัดฮาๆคือ สกิลนี้กันไม่ได้ถ้าเป็นอุบัติเหตุ เช่น จมน้ำหรือสำลักข้าวตาย ดังนั้นพี่แกก็ยังต้องระวังตัวอยู่ดีครับ ความสัมพันธ์ของมุโคดะกับเหล่าเทพ นี่มันไม่ใช่ผู้ศรัทธากับพระเจ้าแล้วนะครับ แต่มันคือซุปเปอร์มาร์เก็ตกับลูกค้า VIP ชัดๆ มาดูกันให้ครบ 7 องค์ ว่าใครติดอะไรบ้าง 1. เทพธิดานินริว วงเล็บลม องค์แรกและเป็นตัวเปิดในวงการ ติดของหวานร้านฟูจิยะงอมแงม จนน้ำหนักขึ้น เทพธิดาก็อ้วนได้นะครับ 2. เทพธิดาอัคนี วงเล็บไฟ สายปาร์ตี้ขี้เมา ติดเบียร์ญี่ปุ่นครับ ต้องส่งไปให้เป็นลังถึงจะยอมให้พร 3. เทพธิดาคิชาว วงเล็บดิน องค์นี้สายบิวตี้บล็อกเกอร์ ติดสินค้าร้านขายยาทั้งครีม โฟม สบู่ เพื่อเอาไปอัพสวยแข่งกับเทพองค์อื่น 4. เทพธิดารูเสากา วงเล็บน้ำ องค์นี้เงียบๆ เรียบร้อย ไม่เรื่องมาก แต่รักน้องซุยเหมือนลูกครับ พรของนางทำให้ซุยใช้น้ำบริสุทธิ์ สร้างโพชั่นรักษาโรคได้ 5 และ 6 เทพฮีเฟสตัส วงเล็บตีเหล็ก และเทพวาหัก วงเล็บสงคราม คู่หูขี้เมาสายแข็ง สองคนนี้ไม่กินเบียร์ครับ ต้องวิสกี้และเหล้าดีกรีแรงๆ เท่านั้น แลกกับพรที่ทำให้ซุยสร้างอาวุธโหดๆ ได้ และสุดท้าย 7 มหาเทพเดมิเอิร์ส วงเล็บผู้สร้าง บอสใหญ่สุดที่ลงมาจัดการพวกข้างบน แต่สุดท้ายตกม้าตายเพราะสาเก ญี่ปุ่นชั้นเลิศ และความลับสำคัญคือ ท่านผู้นี้แหละครับ ที่มอบพรอายุขัยยืนยาว วงเล็บ longevity ให้มุโคดะมีชีวิตอยู่ได้ 1,500 ปี เพื่อให้อยู่ส่งเหล้าให้ท่านไปนานๆ นั่นเอง สรุปแล้ว มุโคดะ ซึโยชิ พิสูจน์ให้เห็นครับว่าในโลกแฟนตาซี คุณไม่จำเป็นต้องเก่งดาบหรือเวทมนต์ ขอแค่คุณมีโลจิสติกที่ดี และรู้จักเอาใจลูกค้าที่เป็นพระเจ้า คุณก็สามารถครองโลกได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ถ้าได้สกิลเน็ตซูเปอร์ไปต่างโลก สิ่งแรกที่จะกดสั่งซื้อคืออะไร คอมเมนต์บอกความหิวกันหน่อยนะครับ ถ้าชอบข้อมูลเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Aniverse Channel แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ